อย่าชมลูก เพราะว่าลูกเราจะเหลิง ลูกเราจะหลงตัวเอง โบก็เคยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น แล้วก็เติบโตเป็นวัยผู้ใหญ่เนาะ แล้วก็มองย้อนกลับไปว่าเฮ้ย จริงๆแล้วอะนะคะ เด็กทุกคนต้องการคำชมนะ มันมีช่วงหนึ่งที่เราเคยเป็นวัยรุ่นใช่ไหม แล้วเราก็พยายามเรียนหนังสือเก่งๆ ไปแข่งขันหรือทำอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่จะได้รับคำชมจากพ่อและแม่หรือคนเลี้ยงดูอะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้รับคำชมอะมันเกิดความรู้สึกคำถามกับตัวเองว่า เอ้า ฉันทำถูกไหม ฉันทำดีไหม คือมันใช่ไหมแบบนี้ค่ะ แล้วพอโตมาเป็นผู้ใหญ่ จึงได้ยินคำนี้ว่าอย่าชมเด็กนะ เดี๋ยวเด็กจะเหลิง แล้วมันเกิดความกลัวในหัวใจพ่อกับแม่ ลูกอะไม่ได้เหลิงจากคำชม ลูกจะเหลิงเมื่อเราชมแบบเปรียบเทียบว่าหนูเก่งมากเลยนะ หนูเก่งกว่าเด็กคนนี้ หนูเก่งกว่า